หน้า ยู ไอ มันสวยมากๆ พวกนั้นนะก็ราคาประมาณ สี่พัน หรือ แปดพัน เก้าพัน บาทเลยนะ แต่ว่าตัว Mi Band ไฟว์ เนี่ยเขาก็ให้มาใช้ในแอปนี้ด้วย คือสุดยอดมากๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mi More หลายๆคนคงจะมี Mi Band ไฟว์ แล้วนะครับผมนี่สำหรับใครที่เล็งเอาไว้อยู่เนี่ยมาเดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์แล้วก็แอปที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เลยดีกว่า เพราะว่าก็ตามชื่อคลิปเลยเนาะอันเนี้ยปกติอ่ะผมใช้ทั้ง Mi Fit แล้วก็ไอตัวแอปที่เรากำลังจะพูดถึงนะครับ คือตอนแรกอ่ะไอตัว Mi Band สี่อ่ะมันจะไม่รองรับแอปนี้ แต่ว่าเวลา Mi Band ห้า มันออกมา มันเอาไปรองรับในแอปเฉยเลยงงมาก ไอตัวแอปเนี่ยผมก็ได้ใช้มาประมาณนานมากแล้วนะเกือบปีแล้วมาก่อนอื่นเลยเราก็ต้องไปดาวน์โหลดในแอป Play Store ก่อนนะครับผมก็นี่เดี๋ยวพิมพ์เข้าไปว่า Xiaomi Wear อ่าแบบนี้เลยครับ แล้วก็อันนี้ ตอนแรกเนี่ยมันจะยังไม่มีให้ดาวน์โหลดเลยนะ เวลาผมจะต้องการใช้งานเนี่ยต้องไปเปิดจาก คิว อาร์ code แล้วก็สแกนเอานะครับผมหายากมากตอนแรก เดี๋ยวเรามาเปิดใหม่ตรงหน้าจอหลัก อันนี้ด้านซ้ายมือ Xiaomi Wear นะครับอ่ะก็จะเห็นว่าของผมเนี่ยมันได้เชื่อมต่อเอาไว้อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูภายในแอปกันก่อนเลยดีกว่า
Okay.
ตอนที่เราโหลดเข้ามาเนี่ยต้องทำอะไรกันบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยเนี่ยก็กดตรงข้างบนซ้ายสุดตรงนี้ชึบ แล้วเราก็ต้องกดตรง add device ตรงนี้นะครับผมนี่ จะเห็นว่ามันมี Mi Band ไฟว์มาให้เราด้วย ตอนแรกเนี่ยมันยังไม่มีนะ มันจะมีแค่ Mi Watch แล้วก็ Mi Watch Color นะครับ แต่เขาได้เปลี่ยนชื่อเป็น Mi Watch Revolve แล้วนะเราก็เลือกตรง Mi Band ไฟว์นะครับผม อันนี้เขาก็จะค้นหาตัว Mi Band ได้เชื่อมต่อไว้แล้ว มันก็จะไม่เจอหรอก ซึ่งแอปเนี่ยผมได้ใช้มาเกือบปีแล้วนะ เราใช้กับตัว Mi Watch Color ตัวนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูตัว Mi Band ไฟว์กันดีกว่าว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผม ก่อนอื่นเลยหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาอันดับแรกเนี่ย ให้เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ ตรง additional setting ตรงนี้ อ่า แล้วเราก็มาเปลี่ยนภาษาตรงนี้ ตอนแรกมันเป็นภาษาจีนเนาะ แล้วก็มาเลือกอังกฤษเราจะได้รู้เรื่อง แต่หลังจากเราเปลี่ยนแล้วเนี่ย บางอย่างมันก็ยังเป็นภาษาจีนเนาะ อย่างเช่นตรงนี้เลยข้างบนเนี่ยคาเมล่าเนี่ย มันก็ยังเป็นภาษาจีนอยู่ข้างบนเนาะ อ่ะ หลังจากเราเปลี่ยนภาษาแล้วเราก็มาเซตตรงนี้คาเมล่าก็ได้ ผมได้จับคู่เอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้ดูกันดีกว่า
Okay.
นี่ก็เข้าแอปมือถือเนาะ แล้วก็กดเข้าแอปถ่ายรูป อันนี้ก็มาในแอปของเจ้าตัวนี้ Mi Band เราก็สามารถกดตรงนี้ถ่ายรูปได้เลยนะครับ กดชึบ นี่สองหนึ่งอ่ะ เห็นไหมเกิดเจ้าตัวหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยมันก็ถ่ายรูปให้อัตโนมัติเลยนะครับ มา อันนี้เรียบร้อยแล้วคาเมล่าแล้วก็อันนี้เลยที่เรา custom เอาไว้หน้าแรกเนี่ย ก็กด shortcut ตรงนี้ ตอนแรกอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยมันจะไม่ใช่แบบนี้นะ โอเคครับผมก็ตามที่หน้าจอมันขึ้นอยู่เลย หน้าแรกก็จะเป็น Mi Band เนาะ แล้วก็ชึบก็จะเป็น notification ชึบ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล้องเนาะ แล้วอันต่อไปก็จะเป็นตัวควบคุมเพลง อ่ะ ผมก็ตั้งเอาไว้แบบนี้เนาะ เราก็สามารถกดตรง shortcut ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ setting เนี่ยเราสามารถเลื่อนขึ้นลงว่าจะเอาแอปอะไรหรือว่าจะเอาเป็นแบบ อ่า ค่า พี เอ ไอ เอาไว้ข้างบนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เรียบร้อยแล้ว เราก็กดออกมา นี่เราก็กดเข้ามาชึบ อ่า ค่า พี เอ ไอ เราก็ขึ้นมาหน้าแรกแล้ว อันนี้เราไม่ต้องไป scroll หรือ setting ใหม่อะไรอย่างงี้ก็ได้ก็ได้นะ
Okay.
อีกอันหนึ่ง display setting ก็คืออันเนี้ยเวลาเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอันเนี้ยเราก็สามารถปรับได้ว่าจะเอาให้อันไหนก่อนอันไหนหลังหรือว่าจะไม่เอาอันไหนก็ได้ อย่างเช่นของผมเนี่ยเราไม่อยากรู้รอบประจำเดือนของผู้หญิงใช่ไหมเราก็ไม่เอาอันนี้ ก็ hidden item เอาลงไป โอเค ก็เรียบร้อยแล้ว ไอ้ตัวนี้มันก็จะไม่โชว์ในหน้า band เนาะเรามาดูส่วนอื่นกันต่อดีกว่า ก็คือตัวแอปอันเนี้ยมันใช้สำหรับ Mi Watch หรือว่า Mi Watch Color ใช่ไหม แล้วตัวน้องอย่าง Mi Band ไฟว์เนี่ยได้เข้ามาด้วย ก็คืออีกอย่างหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือตัวนี้ Online Band Display เราสามารถ custom หรือว่าเลือกได้เยอะมากๆ มากกว่าในตัวแอป Mi Fit อีกนะครับผมเนี่ย หรือว่าใครอยากได้มากกว่านี้ก็มีแอปที่เป็นกับ Third Party อะไรเงี้ยก็สามารถไปหาดาวน์โหลดมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆภายในแอปเนี่ย มีให้ดาวน์โหลดแล้วก็ตัวรูปการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆสำหรับใครที่เป็นแฟนการ์ตูนนะ นี่ก็มีโคนันด้วยนี่ อ่า หรือว่าเราจะใช้อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็สามารถเลือกรูป display มาได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำให้ดูปึ๊บกดอันนี้ อ่า แล้วเราก็เลือกรูป replace background display picture นะครับ แล้วก็สามารถเลือกรูปอะไรมาก็ได้ แล้วเราก็นี่ของผมเลือกมาแล้วก็จะเป็นรูปนี้เนาะ
Okay.
พอดีรูปในคลังภาพของผมเนี่ยมันเละเทะมากเลยยังไม่อยากเปิดให้ดูนะ ก็เลือกมาแล้ว เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนหน้าจอ display ให้ดูดีกว่า โอเคครับผมก็จะเป็นรูปนี้เลยที่เรา custom เองหรือว่าเลือกขึ้นมา แล้วก็ตัวหนังสือตัวสีตัวฟอนต์ตัวเวลาเนี่ยสามารถปรับแต่งได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าปัดที่เขามีให้เลือกเนี่ยก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม แล้วก็ต้อง additional setting นะกรอกให้หมดนะ อย่างเช่น band location เนี่ยเราใส่ข้างซ้ายข้างขวา แล้วก็เราจะให้มันยกข้อมือขึ้นมาแล้วก็โชว์แสง band เนี่ยตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงก็ได้หรือว่า night mode อย่างนี้ ก็จะให้มันลดแล้วก็หรี่แสงให้อัตโนมัตินะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นการ
Okay.
setting ของ band เนาะเรามาดูตรง Data กันดีกว่านะครับ อย่างเช่น Mi Fit เนี่ยมันก็มีบอกระยะเวลาการนอนหลับ แล้วก็อัตราการเต้นหัวใจอะไรอย่างนี้เยอะมากเลย ซึ่งในเนี้ยก็มีหมดเลยนะ แล้วหน้า ยู ไอ มันสวยมากๆ อ่า เรามาดูอันแรกเลยดีกว่านะผม อันนี้ก็จะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจนี่ ผมไม่ได้ใส่ band ตลอดเวลาใช่ไหมมันก็เลยไม่ขึ้นเข้ามานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเนี่ย มันก็บอกว่า burn แคลอรี่ไปเท่าไหร่แล้ว แล้วก็เท่ากับกี่ scoop of ice cream ก็คือแคลอรี่ที่เรา burn ไปนะครับผม เดี๋ยวมาดูวันก่อนหน้าดีกว่านี้ผมไม่ได้ใส่ทั้งวันเนาะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า กิโลแคลอรี่นะครับ หรือว่า equal to สามสิบเอ็ด scoop of ice cream คือเยอะมากๆใช่ไหมอันนี้คือผมลองเอาไปใช้แล้วก็จะลองเล่นค่า พี เอ ไอ นะ แต่ปรากฏว่าผมลืมเปิดโหมด พี เอ ไอ โคตรเซ็งเลย burn ไปโคตรเยอะ คือที่ได้เยอะมาขนาดนี้เพราะว่าผมวิ่งจากชั้น สามสิบเจ็ดอะตึกคอนโดผมอะลงชั้นหนึ่งสุดยอดไหมล่ะ โอเค อันนี้เราก็สามารถดูกิจกรรมเราได้นะครับผมว่าทำอะไรได้บ้างเนี่ย ลงมาข้างล่างนะครับผมจะเป็น step นั่นเอง อันนี้ก็ของวันนี้รอมันโหลดแป๊บหนึ่งอ่ะเราก็ได้มา หกร้อย กว่า step แล้วเกือบ สองพัน step ดูวันนี้ดีกว่าวันที่เราได้ประมาณ พันห้าร้อย แคลอรี่ เกือบ เก้าพัน step คือเยอะมาก มันละเอียดมากเลยนะ แล้วแอปนี้ ยู ไอ มันสวยมาก ก็เพราะว่าเขาทำเอาไว้สำหรับตัวรุ่นพี่ๆเนาะ เนี่ยเราสามารถเลื่อนมาดูได้หมดเลย
Okay.
แล้วก็ค่า พี เอ ไอ นะครับ คือของผมยังไม่มีใช่ไหม เพราะว่าลืมเปิดโหมดตอนที่ออกกำลังกายเซ็งมากๆ แล้วก็ sleep duration นะครับผม ก็คือที่Mi Band สี่ไม่มีก็คือ อาร์ อี เอ็ม นะครับ แล้วก็มีทั้งหลับตื้น หลับลึก แล้วก็เกือบจะตื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเยอะมากๆ ซึ่งตัวนี้มันก็มีฟังก์ชันตรวจจับอันนั้นหมดเลยนะครับ หรือว่า อาร์ อี เอ็ม นั่นเองที่มันเพิ่มเข้ามา แล้วก็จะสามารถบอกด้วยนะว่าปัญหาการนอนของเราเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง หรือเราจะมาอ่านตรงนี้ก็ได้นะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันอธิบายว่ายังไงบ้าง อันนี้ก็เขาจะบอกมาว่า ผมนอนไป หก ชั่วโมงนะ ก็คือนอนน้อยมากวันนี้ แล้วลองมาถ่ายวันก่อนหน้านี้ดู นี่ เก้า ชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาที คือแบบหลับเป็นตายอ่ะ หลังจากที่ผมวิ่งลงจากชั้น สามสิบเจ็ด ลงชั้นหนึ่งใช่ไหม คือแบบขานี่เดินแทบไม่ได้ แต่คิวกินแล้ววันนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยนอนแบบนอนหลับเป็นตายอ่ะ โอเค อ่ะ เรามาดูโหมดอื่นกันต่อดีกว่า นี้มันก็สามารถวัดความเครียดได้นะครับ stress นั่นเอง แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะต้องกดให้มันวัดนะ มันถึงจะวัดได้ มันเป็นแบบ manual ไม่ได้วัดตลอดนะ อ่า นี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของในหน้า Data ที่มันสามารถทำได้นะครับผม เนี่ย ใครที่อ่านจีนได้เนี่ย หน้านี้ work มากเลยนะ ตรง Health เนี่ย มันสามารถ plan workout reminder หรือว่าทำอะไรได้เยอะมากเลยนะ แต่ผมเคยเอาแบบ Google แปลภาษามานั่งส่องแต่มันไม่ work เท่าไหร่ โอเคครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ แต่ละอาทิตย์เนี่ยมันก็จะมี weekly report ให้ตรงนี้ อ่า แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ มันเป็นภาษาจีน ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะดีมาก เขาก็จะสรุปมาทั้งหมดเลยนะครับ ว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยเราใช้แคลอรี่ไปเท่าไหร่ เดินไปเท่าไหร่ แล้วก็วิ่งไปเป็นยังไงบ้าง การกินของเราเนี่ยดีไหมอะไรเงี้ย คือแบบมันดีมากเลยนะอ่ะแล้วก็มีการนอนหลับด้วย แต่ว่าเราต้องเอามาแปลภาษาเนาะ คืออยากให้มีภาษาอังกฤษมากเลยเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ใช้ก็ลองมาใช้ดูนะครับผม แนะนำมาก เพราะว่าแอปเนี่ยมันเอาไว้สำหรับรุ่นพี่ๆ อย่าง Mi Watch แล้วก็ Mi Watch Color นะครับ ซึ่งพวกนั้นก็ราคาประมาณ สี่พัน หรือ แปดพัน เก้าพัน บาทเลยนะ แต่ว่าตัว Mi Band ไฟว์ เนี่ยเขาก็ให้มาใช้ในแอปนี้ด้วย คือสุดยอดมากๆ โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ Mi Band ห้าเนี่ยสามารถทำได้แล้วหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็หาซื้อได้ที่นี่เลย ร้านไทยซูเปอร์โฟนนะครับ นี่ก็คือตอนนี้ก็จะเป็นตัว China Version นะครับ แต่ว่าสามารถอ่านภาษาไทยได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ คือเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็
Okay.
pair ปกติใช่ไหมเราไม่ต้องไป setting ค่าอะไรต่างๆเลยนะ หลังจากที่เรา pair เนี่ยมันก็สามารถอ่านภาษาไทยได้เลย เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับผม โอเคครับผมอ่ะ นี่น่าจะมองเห็นนะครับผมก็คือตัวสระตัววรรณยุกต์หรือว่าอะไรเนี่ยสามารถอ่านได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ วันนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลามี gadget เจ๋งๆแบบนี้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย